บาทนี่
กวย นอนเดือลา กันละยาหน่อยอ่อนแม่สิสอน ลูกแก้วรับด้วยล่ะเด้อ เด้อ ไปปากยังไง จอมสอยให้คอยฟัง
มันบ่ได้หลับมันเวียนหัวมันเวียนมันเวียน
เฮ้ย
มีแต่คนถามว่าปายนอนกับใครพะนะ
นอนนี่ไง
ก็นอนกับนุกไง
นั่นไงนอนกับนั่นไง
ไหน
นั่นไงเดินมาแล้วนะ
นั่นไงเดินมาแล้วแก่ๆนะ
เฮ้ยแต่ว่าถึงจะอายุเยอะแต่ว่าก็สวยและน่ารัก
อยู่เป็นมากเลยแม่
ให้รู้ว่าถึงอายุเยอะแต่ว่าก็สวยและน่ารัก
หรือว่าอยากให้นอนกับนุกอ่ะ
ไปนอน ไปจะนอนกับใครคะถ้านอนกับคนอื่นเขาไม่กล่อมนอนเหมือนเขานะ
บนแล้ว
โอ้ ชีวิต นี่ไงนุกก็นอนกับพี่วีแล้วไงใช่ไหมเปล่า
น่าเห็นไหมโอ้ยหึงเนี่ยเขานอนกับตัวก็ได้ไม่เป็นไรวันนี้แหละเหมือนเดิมเนาะ
ดูพี่ดูได้พี่
ทำไมไปน่ารักขึ้นทุกวันจังเลยเนี่ย